ต้นทางถึงปลายทางนี่ประมาณสองร้อยเมตรครับ จนไปถึงปราสาทเนี่ย จนไปถึงปราง เนี่ยนะครับ เวลาเราเห็น พระ หรือว่าช่างที่แกะสลักอยู่เนี่ย คือเขาทำงานอยู่นะครับคือไม่ต้องไปถามอะไรมากมายคือถ้าจะดูก็ดูเพราะว่าบาง บางที่เนี่ยเขาจะติดป้ายว่าห้ามรบกวนเวลาทำงาน บางคนไม่รู้ก็จะไปถามโน่นถามนี่ส่วนมากว่าในนี้จะ นักท่องเที่ยวมานี่ก็จะไม่มีใครถามนะครับเพราะว่ารู้อยู่ว่าเขากำลังทำงานอยู่ ก็เข้าใจเอาเองนะว่า ถ้าเราไปถามเขาก็จะไม่ได้งานครับงานก็จะไม่เสร็จ มัวแต่มาตอบโน่นนี่นั่นอยู่นั่นบางคนไม่รู้นะ คิดว่ามาแล้วทำไมไม่อ่า มาแล้วไม่รู้ทำไมไม่ถามไม่พูดโน่นนี่นั่นคือ มันรบกวนเวลาทำงานเขานะครับ อืมคือไม่ได้เราต้องรู้เอาเองอะ กับคลิปที่แล้วก่อนๆนะคือมันเป็นเวลาพักเที่ยง ก็เลยถามได้ แต่ถ้าเป็นเวลาทำงานนี่ ก็ไม่อยากให้ไปรบกวนถามโน่นนี่นั่นนะครับนะครับ นี่ครับลายหินสวยมากสวยงามจริง ราวนี้สูงท่วมหัวเลยนะครับนี่ท่วมหัวเลย ไม่ใช่ต่ำๆสูงมาก ใหญ่ เพราะว่าเขาถึงจะปูปูพื้นถนนทีหลัง นี่ครับหัวมุมนี้ก็จะตั้งเศียรพญานาค สาธุนี่ครับคล้องพวงมาลัยแล้วครับแกะสลักได้สวยงามมาก เศียรพญานาค นะครับวาดลวดลายแล้วก็ทำการแกะสลัก อันนี้ก็เป็นลวดลายที่วาดนะครับเนี่ย วาดลวดลายนะครับ เศียรพญานาคสวยงามมากครับ สวยงามจริงๆเลย ลายละเอียด แกะได้ละเอียดมาก ก็จะเป็นนั่งร้านนะครับเนี่ยขึ้นไปนั่งแกะสลักยืนแกะสลักอยู่ด้านบน สำหรับช่าง ถึกแตนตอดสิไข้แน่เหรอครับโอ้ยตอนตอดแตนตอดแรกๆนี่ปวด ปวดแห้ง ประมาณสี่ห้าตัวนี่ล่ะ ดีเด้มันบ่ตอดหน้าตอดหน้านี่หน้าบวมเลย ลายสวยมากครับ เนี่ยครับมาสิ้นสุดตรงนี้เลยสะพาน พญานาค ประมาณสองร้อยเมตร ถึกแตนตอดจุบจับจุบจับเลยครับเมื่อกี้นี่โอ้ยหนีเกือบบ่ทันไหมดีเดี๋ยวมันบอลลุ่มกัดหนาเอา คงเป็นเพราะว่า <laughs> เราเอามือไปลูบก้อนหินนั่นแหละมันก็เลยมามาตอดมือนะมาตอดมือเอา สี่หาตัว คลิปนี้ที่สะพานพญานาคก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไป ชมปราง นะครับปรางด้านนี้อยู่โซนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมปรางต่อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ